ก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับ ผม noppadoll นะครับ คนเดิมนะครับ ผมเจ้าของ dreamer funL เดิมเดิมนะครับผม ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่า เรา ไปถึงไหนกันแล้วแต่งอะไรกันไปบ้าง เสริมอะไรกันไปบ้างนะครับ อ่ะบอกก่อนว่าตัวนี้คือ dreamer funL นะครับผม อ่า เป็นรถสเปคเดิมๆก็คือแบตเตอรี่ลิเธียม เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบ แอมป์นะครับ ล้อ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ตัวนี้ก็คือ ผมอัปเกรดนะครับ เป็นแบตเตอรี่สองก้อนแล้วนะครับผม ก้อนนี้ เป็นก้อนที่ซื้อเองนะครับ เป็นก้อนที่ซื้อเองนะครับ เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบห้า แอมป์ นะครับ ส่วนก้อนนี้เป็นก้อนเดิม ซึ่งเพิ่งทำเคลมมานะครับผม เพราะว่าของเดิมมันเสียไปแล้ว ก็ใช้ต่อขนานกันเลยครับ เป็นพ่วงกันใช้สองก้อน นะครับ ส่วนกล่องที่อยู่ตรงนี้เป็นบรัดเจ็ดสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับผม โดยกระแสจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับผม แล้วก็ ล้อ ล้อเป็น คิว เอส สามพัน วัตต์นะครับผม จูนคร่าวๆ สามอย่างนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม จี พี เอส นะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้จูนเพิ่มนะครับ อันนี้จูน จูนแบบนี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตของแต่งกันเลยดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจาก โอ เค ดี ตัวนี้นะครับ เป็น Revo Plus นะครับ ปรับ preload rebound ได้ความสูง สามร้อยสิบ มิลนะครับผม เพิ่มความสูง ตัวนี้เป็นตัวยกโช้คนะครับ สูงขึ้นสังเกตนะครับ ล้อมันจะติดพื้นเลย มันจะ มันจะหมุนไม่ได้ครับ ติดเลยครับ ตัวนี้เป็น Revo Plus นะครับผม ตัวนี้ในตลาดน่าจะขายอยู่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะสามถึงสี่พันกว่าบาทนี่นะครับผม คู่หนึ่งนะครับ มีปรับ preload ได้ อันนี้ปรับ rebound ครับ แล้วก็ปรับ preload สปริง นะครับ มี กันล้ม สเปคล้อหน้าของรถทั่วไปครับ เอามา ใส่น็อตล้อ ใส่นะครับ ขาตั้งเป็นขาตั้งยาว นะครับผม เพราะว่า รถมันสูงขึ้นนะครับ ต้องใช้ขาตั้งยาว อันนี้ของเวฟ เป็นสีไทเทนะครับ สีลุ้งนะครับ ส่วนล้อหน้าก็พ่นเป็นสีส้มนะครับผม สีส้มนะฮะ เป็น มีใส่เป๊กล้อหน้าสีทองนะครับ แล้วก็ สปอตไลท์สาม step นะครับ มีพร้อมขาจับนะครับผม ตัวนี้ก็ก็พอช่วยได้นิดหน่อยนะครับ เอาไว้เปิดแทนไฟหน้าได้นะครับ ส่วนลายสติกเกอร์ก็เหมือนเดิมนะครับ มีเพิ่มเติมก็คือ สติกเกอร์เยือนถิ่นครับผม รถไม่แรงครับแพงสติกเกอร์นะครับผม แล้วก็ ตอนนั้นผมใส่ปั๊มเวฟไปนะครับ แต่ว่าปั๊มเวฟขามันหลุดบ่อยนะครับ ผมก็เลยกลับมาใส่ปั๊มเดิม นะครับ แล้วก็สายถัก สายถักรู้สึกว่าจะยี่สิบแปด จำไม่ได้ครับว่ากี่นิ้ว น่าจะประมาณ ยี่สิบแปด จำไม่ได้ครับ ครับ ช่วงล่างก็มีประมาณเท่านี้ แล้วก็มี อันนี้ครับ เป็นผ้าปิดเบาะนะครับ ผ้าคลุมเบาะเฉยๆนะครับ เอาแค่คลุมไว้เฉยๆนะฮะ ถอดออกได้นะครับผม เพิ่มความสวยงามนะครับ ส่วนแหลกก็เหมือนเดิมฮะ ตัวนี้ ก็เป็นแหลก ติด รถมานะครับ ซื้อพร้อมรถนะครับ เพิ่มตังค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้กล่อง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับผม แต่ไม่พอผมเปลี่ยนเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า ลิตรแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูชุดหน้ากันนะครับ ชุดหน้าก็จัดใหม่นะครับผม ก็มี การสะบัดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้โอเค ก็ช่วยได้นะครับ หน้าหนักขึ้นไม่เบา นะครับ ปรับได้แต่ผม จะปรับแค่เบอร์หนึ่งพอเพราะว่าขามันไม่ค่อยดีครับ ยังยังไม่ได้แปลงลงตัว นะครับผม มีวัดโวลต์ นะครับ มีวัดโวลต์นะครับผม ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เวลาขับรถแล้วดูเปอร์เซ็นต์แบตเวลาบิด นะครับ ถ้าเราลงเยอะเราก็จะขับเร็ว เพื่อ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ด้วยนะครับ save แบตเตอรี่ ตัวนี้ตัวเปิดปิด สปอตไลท์นะครับ เนี่ยเปิดปิดสปอตไลท์มีสาม step ครับ ครับผม แล้วก็มีสวิตช์เกียร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่จริงๆแล้วมันสามารถต่อสวิตช์เดิมได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจ ลากสายใหม่นะครับผม แล้วก็ค้ำแฮนด์เหมือนเดิม มีนาฬิกานะครับ ปั๊มซ้ายแอนเดปั๊มซ้ายแอนเดลินเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็กระจกแต่งนะครับผม ส่วนปั๊มขวา อันนี้ผมเปลี่ยนจากมอริก้าเป็นแอดรีนนะครับผม งานค่อนข้างดีนะฮะ มีสวิตช์ไฟเบรกแถมมาให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เบรกได้ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วนะครับผม เบรกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผม ใช้งานได้ปกติเลย นะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับ ค่อนข้างยัดยากนิดนึงครับ ใครที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะต้อง ปาดนิดๆหน่อยๆฮะ เพื่อจะยัดได้ข้างนี้นะครับ แต่ส่วนข้างนี้ก็สามารถยัดได้เลย อ่าไฮไลท์เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานครับนี่ครับ เป็นตัวไมค์ ไมค์ใหม่ครับ เพราะว่าไมค์เดิมน้ำเข้าครับ น้ำเข้าไปแล้ว นะครับผม เอ่อ เปลี่ยนมาใหม่นี้ตัวนี้ซื้อมาพร้อมส่งประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผม แต่ว่า ยัง ไม่ลงตัวครับ ตอนนี้ใช้ได้แค่วัดความเร็ว แล้วก็วัดรอบนะครับ แล้วก็ วัดโวลต์แต่ตัวเปอร์เซ็นต์แบตยังไม่ได้ครับผม เดี๋ยวอันนี้ถามแชทถามร้านอยู่นะครับ เป็นยังไง ส่วนชิวหน้าก็ เป็นของ Aerox เหมือนเดิมครับ ซื้อขาแต่งนะครับมามาตัดเอานะครับ มาดัดเอา นะครับ ที่ใส่ผ้านี่ไม่ใช่ครับว่ามันกระแทกไมค์ ก็เลยใส่ผ้ารองไว้นะครับกันกระแทก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับ ใครที่เจอกัน กลางทางก็ทักทายกันได้นะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ